ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโป่งชี ตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านโป่งชีด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโป่งชีตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ถนนเลยหล่มสัก ตำบลโป่ง อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 มีเนื้อที่ 11 ไร่ 1 งาน 398 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโป่งชี บ้านโป่ง บ้านทุ่งน้ำใส และบ้านศาลาน้อย ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านโป่งชี เปิดสอน 3 ระดับดังนี้ 1. ระดับก่อนประถมศึกษา ชั้นอนุบาล 1-2 จำนวน 2 ห้องเรียน 2. ระดับประถมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 6 ห้องเรียน 3. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 3 ห้องเรียน รวมทั้งหมด 11 ห้องเรียนจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 123 คน มีบุคลากรทั้งหมด 19 คน จำแนกเป็นผู้บริหาร 1 คน ครู 13 คน พนักงานราชการ 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน มีอาคารเรียนทั้งหมดจำนวน 4 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง สุขา 2 หลัง และบ้านพักครู 1 หลัง วิสัยทัศน์ ส่งเสริมเทคโนโลยี มีความรู้คู่คุณธรรม นำความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ประเพณีท้องถิ่น อัตลักษณ์ โรงเรียนบ้านโป่งชี เด่นเทคโนโลยี มีมารยาทงาม เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ภูมิทัศน์งามตา รักษาประเพณีผีตาโขน คำขวัญ เรียนดี ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด มีวินัย ปรัชญา สูสูสัง ละพะเตปัญญา ผู้ตั้งใจศึกษาย่อมได้ปัญญา สีประจำโรงเรียน แดงกรมท่า สภาพชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน มีลักษณะพื้นที่เป็นเนินเขา ล้อมรอบด้วยภูเขาและป่าไม้ ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่วนมากประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำไร่ข้าวโพด ทำนาข้าว ทำสวน เป็นต้น การบริหารการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งชี แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคคล และด้านการบริหารงานทั่วไป โดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการพัฒนากระบวนการวงจรเดมิง และบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโป่งชี ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีการดำเนินงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มีการพัฒนาภาษาอังกฤษ และการจัดการเรียนรู้อาเซียนศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน มีการดำเนินงานตามจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดำเนินการสอนแท็บเล็ตตามนโยบาย 1 คอมพิวเตอร์ ต่อ 1 นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่ดี มีน้ำหนักและส่วนสูง และสมรรถนภาพ ตามเกณฑ์มาตรฐาน รู้จักดูแลตนเองให้ปลอดภัย และปลอดจากสารเสพติด มีสุนทรียภาพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ชื่นชอบในงานศิลปะ มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความสุภาพเรียบร้อย อ่อนน้อมถ่อมตน ยอมรับฟังความคิดเห็นจากบุคคลอื่น มีความซื่อสัตย์สุจริต มุ่งมานะในด้านการเรียน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ รู้รักสามัคคี ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ทั้งในและนอกสถานศึกษา ผลงานนักเรียน โรงเรียนบ้านโป่งชี ได้ส่งเสริมและสนับสนุน ให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยการเข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะวิชาการ กีฬาและนันทนาการ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มเครือข่ายการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาค ทั้งยังมุ่งพัฒนาเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสแข่งขันในระดับที่สูงยิ่งขึ้นต่อไป ผลงานโรงเรียน จากการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านโป่งชี ส่งผลได้รับรางวัลต่างๆ ที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัล สถานศึกษาพอเพียง รางวัล สถานศึกษาร่วมใจ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน รางวัล 1 โรงเรียน 1 ผลิตภัณฑ์ รางวัล โรงเรียนต้นแบบกุญแจ 12 ดอก ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 โรงเรียนบ้านโป่งชี ได้รับการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือสมศ.เมื่อวันที่ 25-27 มิถุนายน 2555 และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา ทั้งในระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปผลการประเมินระดับการศึกษาปฐมวัย ได้คะแนน 2 ระดับคุณภาพดี ผลการประเมินระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ได้คะแนน 80.24 ระดับคุณภาพดี ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ